สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับแล้วก็มาสอนวิธีการหาเงินเข้าแอปพลิเคชัน truemoney Wallet แบบฟรี กิจกรรมนี้จะหมดเขตวันที่ สิบเก้า นี้แล้วทุกคนนะครับวันนี้วันที่ ห้า มกราคมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่ากิจกรรมนี้ยังสามารถที่จะเล่นได้หรือไม่นะครับแล้วก็ในส่วนการสุ่มรับเงินฟรีนั้นจะเป็นแนวทางไหนเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมนะก็มาหาเงินนะครับผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า truemoney Wallet นะครับ ซึ่งเชื่อว่านะหลายคนที่ติดตามช่อง ANC Studio นะ ก็น่าจะมีกันทุกคนแหละนะ เกือบทุกคนแหละแอปพลิเคชันนี้นะครับ truemoney Wallet คือแอปนี้เลยนะครับ แอปนี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับ วันนี้นะเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมนะครับที่จะหมดเขตวันที่ สิบเก้า ทุกคนนะเป็นกิจกรรมที่แจกเงินฟรี สิบแปด ล้านบาทนะคือรวมกันแล้ว สิบแปด ล้านบาททุกคนนะนี่ทุกคนนะก็นี่นะครับรวมกันแล้ว สิบแปด ล้านบาทถือว่าเยอะมากเลยทุกคนนะก็นับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้ผมมีสิทธิ์ในส่วนของเกมนี้อยู่ด้วยกัน ยี่สิบ สิทธิ์นะก็คือหัวใจมีอยู่อยู่ที่ ยี่สิบ หัวใจเดี๋ยวเรามาเริ่มการสุ่มรับเงินกันนะว่าผมจะได้เท่าไหร่กันนะในส่วนของครั้งนี้นะ โอ้ได้ศูนย์อีกแล้วอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าบัญชีผมนะติดศูนย์เยอะเลยทุกคนนะเออ ของใครติดศูนย์บ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมโอเคนะมาดูครั้งที่สองต่อนะครับ ครั้งที่สองนะครับได้มาอยู่ที่ อยู่ที่สองบาททุกคนได้สองบาทเออเริ่มได้ดีอยู่นะเดี๋ยวมาดูนะครั้งที่สามต่อนะครับ อ่าตอนนี้ครบไปละยี่สิบบาทเดี๋ยวเราก็จะถอนเงินนะเป็นการอัปเดตการถอนเงินด้วยนะครับ ครั้งที่สามทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยห้าบาททุกคนนะห้าบาททุกคนครั้งนี้ห้าบาทเนาะอ่าตอนนี้กลายเป็นยี่สิบห้าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูครั้งที่สี่ต่อนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นแอปนี้อยู่นะเล่นกิจกรรมนี้อยู่นะครับมาคอมเมนต์อ่าร่วมกันได้เนาะจอยกันได้อยู่นะครับใครจะขิงอะไรขิงได้นะเออผมได้ห้าสิบบาทผมได้หนึ่งร้อยบาทบอกกันเลยทุกคนนะเพราะว่าผมนั้นเคยได้สูงสุดอยู่ด้วยกันประมาณห้าสิบบาทเนาะไม่เคยได้มากกว่านั้นก็คือห้าสิบบาทนั่นเองเนาะหนึ่งร้อยบาทไม่เคยได้สักครั้งเลยนะจากการสุ่ม หนึ่งพัน กว่าครั้งที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้ได้มาที่ห้าบาทอีกแล้วทุกคนนะรู้สึกว่าท้ายๆเนาะท้ายๆใกล้หมดเวลาใกล้หมดเขตนะครับการสุ่มนะจะได้ดีหน่อยนะครับ ก็บางทีออกห้าบาทบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะอ่าสิบครั้งก็ได้อยู่ที่ห้าสิบบาทไหมเออห้าสิบบาทใช่ไหมเอออันนี้ก็ได้มาแล้วอีกห้าบาททุกคนนะก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมได้อีกจนครบสี่สิบเดี๋ยวเราจะถอนเงินกันนะครับผม ตอนนี้นับก็ใช้ไปแล้วประมาณกี่ครั้งหกครั้งแล้วใช่ไหม มาดูครั้งนี้ทุกคนได้ศูนย์บาทนี่เลยโอ้สิบบาททุกคนทำดีแล้วได้มาสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการอัปเดตการถอนเงินนะครับนี่ทุกคนมีสี่สิบเจ็ดบาทถอนเลยนะถอนสี่สิบบาทนะครับผมปาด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 เงินเข้ามาทันทีทุกคนนี่นะเงินเข้ามาทันทีนะครับสี่สิบบาททุกคนนะก็นะครับสามารถที่จะถอนเงินแล้วก็เงินเข้าไวมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแคปหน้าจออ่าโอเคเรียบร้อยไปเนาะแล้วก็นะครับใครที่อ่าเล่นไปแล้วก็สิทธิ์ตรงนี้หมดนะคุณยังมีโอกาสทุกคนนะกดคำว่าชวนเพื่อนนะไม่ต้องไปถ้าเราไม่อยากเสียเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนรำคาญจริงๆนะไม่ต้องไปทักแชทเพื่อนก็ได้เนาะไม่ต้องไปบอกโอกาสให้กับเพื่อนก็ได้เนาะคุณคัดลอกลิงก์นี้แล้วก็ไปที่ Facebook เหมือนกันนะหรือจะไปที่ Instagram หรือจะไปที่ อ่า Telegram Messenger ไม่ต้องดีกว่าว่าเป็นทางการทักแชทเพื่อนเนาะหาที่มันเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มหลายๆคนที่เขาอยู่กันนะไลน์กลุ่มก็ได้นะหรือเป็นในส่วนของ X ก็ได้ X ก็คือเราก็โพสต์เป็นสาธารณะเนาะก็คือไปโพสต์นะครับไปโพสต์บอกต่อให้คนอื่นไม่ต้องไปบอกเพื่อนของเราก็ได้เนาะเผื่อว่าเรานั้นกลัวว่าเพื่อนของเราจะเกลียดเราไม่ชอบเราไม่คุยกับเรานะครับเราก็ไปโพสต์ทำในรูปแบบการตลาดเนาะซึ่งถ้าใครนะครับไม่เข้าใจเกี่ยวกับการการตลาดก็เราสามารถที่ไปศึกษาต่อที่ YouTube หรือไปค้นหาข้อมูลที่ Google ก็ได้นะเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์เนาะมันจะเป็นการโปรโมทนะการโพสต์การทำคอนเทนต์พวกนี้ทุกคนนะก็ลองไปฝึกทักษะตรงนี้ดูนะครับอินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อว่าทุกคนจะทำได้ถ้าเราพยายามตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวเรา มาบอกต่อได้เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนเนาะคือข้อดีก็คือว่าถ้าเราสามารถที่ที่จะเชิญเพื่อนได้นะจนครบหนึ่งร้อยคนนะไม่ใช่ หนึ่งพัน คนตรงนี้มันบั๊กอยู่ทุกคนเห็นไหมคะแนนมันเท่ากันเลยเนาะถ้าครบหนึ่งร้อยคนคุณจะได้ไปห้าร้อยบาทถ้าครบ หนึ่งพัน คนคุณจะได้ไป ห้าพัน บาททุกคนนะอันนี้คือเป็นภารกิจเนาะผมก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็เสร็จสิ้นแล้วคือขอบคุณทุกคนที่ support สนับสนุน เข้าร่วมภารกิจนี้ผ่านช่อง เอ เอ็น ซี ตลอดทุกปีที่ผ่านมาเนาะ มีแค่ปีก่อนว่าปีก่อนนู้นที่ผมที่ผมทำไม่ทันเนาะที่เหลือก็ทำทันนะครับตรงนี้ทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยอันนี้ก็เกิดจากทักษะเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์เหมือนกันทุกคนนะก็ไปฝึกเลยมันเป็นทักษะที่คนมีเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ทุกคนนะอินชาอัลลอฮ์ไปเลยกันเลยนะครับโอเคทุกคนนะต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่า ของข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขทุกคนนะข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขตรงนี้ก็คือจะหมดเขตวันที่สิบเก้าเดือนมกราคมสองห้าหกแปดเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถือถือว่ายังเหลือเวลาประมาณสิบสี่วันนะครับสิบสี่วันเนาะก็จะหมดเขตนะก็สองสัปดาห์พอดีเป๊ะเลยทุกคนนะตรงนี้นะครับก็ไปลุยได้เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ ไปดูวิธีการหาเงินฟรีต่อนะมาที่กิจกรรมลุ้นรางวัลที่เมนูหน้าหลักนะแล้วก็มาที่เช็คอินตรงนี้ทุกคนนะรู้สึกว่าเป็นการเช็คอินใหม่หรือเปล่าอ่ะ เป็นกิจกรรมใหม่หรือเปล่าอ๋อกิจกรรมเดิมทุกคนนะอ่านเดี๋ยวเรามาเช็คอินกันต่อนะ รับไปในส่วนของ Alipay นะแปดบาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมต่อมาก็เป็นในส่วนของอะไรเอ่ยการเช็คอิน Alipay เหมือนกันนะแต่ว่าแค่เปลี่ยน banner นะครับ แล้วก็กล่องสุ่มอ่านี่กล่องสุ่มแล้วก็ชวนเพื่อนอันนี้ อันนี้คือเราต้องไปทำคอนเทนต์หรือถ้าเราอยากเชิญเพื่อนอันนี้คือสามารถทักแชทเพื่อนได้อันนี้เพราะว่าอ่าจะมีข้อดีเยอะในส่วนของการที่เรานั้นไปเชิญเพื่อนแล้วก็เพื่อนใช้แอปพลิเคชัน truemoney Wallet แต่ว่าต้องเป็นเพื่อนที่เขา ไปใช้บริการร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น นะอันนี้นะเพราะว่าถ้าเราแนะนำคนที่มันตรงกับเป้าหมายจริงๆนะก็คือคนที่ใช้บริการ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็เขาเปิดบัญชี truemoney Wallet ผ่านลิงก์ของเรา แล้วเขาไปซื้อสินค้านะแล้วก็ใช้จ่ายผ่านแอปอ่าเขาใช้จ่ายผ่านแอปที่มีชื่อว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ตรงนี้แอปนี้นะครับสามารถตัดเงินจ่ายเงินผ่าน truemoney Wallet ได้นะก็มันเข้าเงื่อนไขพอดีนะก็คือถ้าเขาโอนเงินหรือใช้จ่ายหรือโอนเงินครั้งแรกภายในสิบห้าวันหลังจากสมัครสมาชิกเราก็จะได้ไปยี่สิบบาททุกคนนะไม่ใช่สามสิบนะยี่สิบบาทเองและเมื่อเขาอัปเกรดเป็น Money Plus นะ อ่าเมื่อเขาอัปเกรดเป็น Money Plus นะเราจะได้อีกประมาณสิบบาทด้วยกันนะไม่ใช่สิบบาทนะแค่สิบบาทเองตรงนี้นะครับผมนะอันนี้ผมก็ได้มาแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทขอบคุณทุกคนมากๆที่เปิดบัญชีผ่าน ช่องของเรานะครับช่อง ANC Studio แล้วก็อันนี้คืออัปเกรดเป็น Money Plus ก็ได้มาอยู่ที่ สี่ เก้าร้อย สี่สิบ บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ทำดีละเนาะรวมละเป็นเท่าไหร่หนึ่งเก้าสองศูนย์อ่ะเดี๋ยวเรามาลองคำนวณดูกันนะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ไม่ใช่แค่ได้วันหนึ่งเท่านี้ไม่ใช่ทุกคนอันนี้คือตลอดชีพนะอันนี้คือหลายเดือนมากนะกว่าจะได้เท่านี้เนาะ อันนี้เก้าร้อยสี่สิบนะครับอ่า บวกเก้าร้อยสี่สิบนะเป็น สองพันแปดร้อยหกสิบ บาทแล้วทุกคนนะจากเงินฟรีตรงนี้ทุกคนนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยเนาะ ต่อมาก็เราสามารถที่ไปหากิจกรรมไหนก็ได้ที่เป็นกิจกรรมของทางแอปพลิเคชันที่เราสามารถที่จะ มี ความสามารถที่ไปไปร่วมลุ้นได้นะเราก็ไปไปร่วมลุ้นได้เลยนะครับตรงนี้เนาะแอป TrueMoney ตอนนี้ทุกคนนะ มีช่องทางหลากหลายมากนะมีบริการเยอะมากเนาะจากการที่ผมเคยเล่นมาใช้บริการมาหลายเดือนไอ้หลายปีแล้วสอง สาม สี่ ห้าปีที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่ามีการอัปเดตแล้วก็การปรับเปลี่ยนนะเพิ่ม ฟังก์ชันใหม่ๆเยอะมากทุกคนนะอันนี้คือเป็นข้อดีเนาะ จากเมื่อก่อนนะครับนี่ทุกคนนะก็มีการลงทุนออมออมเงินออมเกี่ยวกับการลงทุนออมหุ้นพวกนี้เอ้ยไม่ใช่ออมหุ้นเดี๋ยวออมทองนะพวกนี้ทุกคนนะก็มีนะเข้ามานะเป็นตัวเลือกเกี่ยวกับการบริการทางการเงินทุกคนนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับซองอั่งเปากันต่อได้เลยนะครับ ในส่วนของการรับคนอั่งเปานั้นให้เรามาที่ช่อง YouTube นะครับผมนะมาที่ช่อง YouTube ANC Studio นะครับพิมพ์ว่า ANC นะครับอ่า Studio เนาะจากนั้นนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามกันด้วยเนาะเผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็คลิป สุ่มแจกอั่งเปาแบบนี้ก็มา รับกันได้ทุกคนนะ โอเคนะแล้วเราทำการกดติดตามแล้วก็ให้เรานับกดกระดิ่งด้วยรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ แล้วก็มากดคำว่าและอีก สอง ลิงก์ทุกคนนะ จะมีลิงก์ผมมา สาม ลิงก์ด้วยกันนับลิงก์แรกประกอบไปด้วยลิงก์เพจของ Facebook นะลิงก์ที่ สอง คือลิงก์ของแชท Facebook ลิงก์ที่ สาม ก็คือเป็นลิงก์ของเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปา ให้เรากดที่ลิงก์เว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการใส่โค้ดอั่งเปาตามนี้เลยนะครับผมนะ ก็คือนับโค้ดอั่งเปานะครับ มีประกอบไปด้วย A Q A N ห้า หนึ่ง สอง ห้า Y T นะครับ A Q A N ห้า หนึ่ง สอง ห้า Y T นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่า Search นะครับผมนะ กดปุ่มนี้เลย แล้วก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปานะครับ ให้เราทำการใส่เบอร์ truemoney wallet ของเราที่ช่องนี้ แล้วก็ทำการรับซองเลยนะครับผมนะ รายละเอียดซองก็คือสามารถที่มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ วิดีโอนี้นี้วิดีโอนี้ทุกคนนะถามว่าเพื่อนๆชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ ขอให้ทุกคน enjoy กับการหาเงินออนไลน์นะครับ